สวัสดีครับพี่น้องอยู่กับสองหาอยู่หากินมื้อนี้ผมสิพาเบิ่งน้องดำนะครับน้องดำผมเปลี่ยนสีครับพี่น้องเพิ่นสิออกเป็นสีแดงนะครับบาดนี้เบิ่งนะครับเด้อกินแบบแสบเลยครับน้องดำครับผมชาโลเล่ชาโลเล่สีดำดำแดงครับผม เริ่มสิออกเป็นสีแดงนะครับเพิ่นเพราะว่าเพิ่นท้องช่วงนี้ครับ ผมว่ามันท้องได้สามเดือนแล้วครับ น้องดำน้องดำเบิ่งนะพี่น้องเด้อน้องดำครับผม กับสองหาอยู่หากินนี่ก็แม่อันนี้แม่ลูกมาใหม่ครับผมได้ประมาณสิพ่อสองสามอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วครับแรงหน่อยสวัสดีก่อน สวัสดีครับ โอเค อย่าลืมฝากติดตามกับสองหาอยู่หากินนี่นะครับผม ส่วนนี้ผมก็ไปเฮ็ดงานครับผมกำลังได้เฮ็ดงานครับ อย่าลืมฝากติดตามสองน้ำด้วยครับ ช่องหาอยู่หากินนี่ที่พี่น้องเปลี่ยนสีนะครับ สีเศร้าเป็นสีดำนะครับเพิ่นเปลี่ยนสีเพิ่นว่า แต่ว่าคือสีทองเนาะครับ นี่พ่อกับสีหนึ่งแล้วครับ โตก็เริ่มเปลี่ยนสีแล้วครับ ผม สวัสดีครับ